โอ้ เห็ดแหม เดี๋ยวแต่ดอกใหญ่ๆ เด้อจ้ะ ขาอย่างอ้วนเลย โอ้ พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดน่ะ กะสวัสดีเอฟซีสุผู้สุคนเด้อจ้ะ วันนี้ก็มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยาย บ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วันนี้ยายก็สิพามาหาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง นำเลาะนาปัง เห็ดก็เป็นเห็ดยูคา หรือว่าเห็ดผึ้งขม ดอกแรกพี่น้อง โอ้ย อย่างงามเลยมึง สี่ดอกแรกแหกหมาน ดอกพอดีแกงพี่น้อง มาเก็บเห็ดมื้อนี้บ่ค่อยฮ้อน เพราะว่ายายมายามมื้อบ่าย ถ้ามายามมื้อเช้าฮ้อนพี่น้อง แดดส่อง มายามบ่ายก็พอดี นี่คือบริเวณเก็บเห็ดของยาย พี่น้อง มาเก็บเห็ดตอนบ่ายๆ ถ่ายบรรยากาศภาพรวมท่งไฮ่ท่งนาให้เบิ่งซะก่อน นาปัง บริเวณอ้อมนาปังของยายนี่ก็เป็นหม่องเก็บเห็ดของยาย เวลายามฝนพี่น้องออกหลายคักหลายแน่ ดอกก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ก็เก็บเอาซะก่อน ดอกน้อยก็จ่งไว้เก็บมื้อหน้าพี่น้อง อยู่นี่มีดอกใหญ่สองดอก เก็บกันเลยพี่น้อง อุ้ย เห็ดแหม ดอกงามคักอีหลี ออกมาติดน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง ติดน้ำนาปัง สูบน้ำใส่ข้าว พุ้นน่ะ โหนเลยพุ้นน่ะ ตัดขาออกหลายเติบพี่น้อง ขาเพิ่นเปื่อย ขาเพิ่นเน่า ขาเพิ่นแช่น้ำ หมู่นี้ได้เป็นถ้วย มาเก็บเห็ดยามมื้อเที่ยงบ่ค่อยมีเสียงเขียดเด้อจ้ะพี่น้อง จักหน่อยแล้วเพิ่นสิเริ่มฮ้องช่วงบ่ายๆ ไปหาค่ำพุ้นน่ะ จักหน่อยสิเริ่มมีเสียงเขียดแล้วล่ะ โอ้ พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดน่ะ มาเป็นโงนเลย ปาดดินออกก่อน ดีๆ ก่อน โอ้ย ดอกนี้พี่น้อง ขาอย่างอ้วนเลย ขูดขาเอาก่อน หลายขา ดอกนี้ยังบ่ได้ใหญ่ แต่ว่าได้เอา ปลูกไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวแต่ดอกใหญ่ๆ เด้อจ้ะ ดอกน้อยเอาไว้เก็บมื้อหน้า มาลุ้นมาตามเบิ่งนำยายเด้อ เห็ด มาเก็บเห็ดมื้อหน้าสิ ได้บ่พี่น้อง ได้ตื่มกันมาอีกบ่ เห็ดสิเกิดมาตื่มกันบ่ อย่างงามเลย ด่วนแล้วพี่น้อง โอ้ อย่างคักเลยพุ่นน่ะ ดอกน้อยๆ เอาไว้ไปเก็บมื้ออื่น เสียดายเห็ดพี่น้อง ถ้าดอกน้อยเลยก็บ่ได้กินหลาย โอ้ อากาศบดๆ แต่ว่าก็ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนคือไหลไข่ย่อยเลย โอ้ย เกือบเน่า อยู่ใกล้น้ำนะ เกือบเน่า ขาจุ่มน้ำ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตก แต่ว่าบ่ตกแฮงปานใด เก็บเอาซะก่อน เพิ่นสิเน่าก่อน น้ำแช่ก็เน่าพี่น้อง งามๆ อุ้ย ดอกนี้อย่างงามเลย อุ้ย อุ้ย พี่น้องเอ้ย หัวหลุดซ้ำ ปาด หัวหลุดสองอัน ได้คือเก่า หัวหลุดง่าย จับค่อยๆ นั่นก็หัวหลุด โอ้ พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เห็ดกำลังดอกสีม่วง กำลังดอกงามๆ เป็นตาแกงแซ่บ แกงใส่ยานาง ใส่เห็ด ใส่ โอ้ ใส่เห็ด ใส่หน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้อง เข้ากันดี ใส่ผักต่างๆ ที่มี สดฮ้อนๆ แซ่บคัก ดอกประมาณนี้กำลังแกงแซ่บ อุ้ย เห็ดบ่ทันได้ใหญ่ อุ๊ย อู้ หย่อนเอาซะก่อนพี่น้อง อุ๊ย หลุดมือซ้ำ อีกดอกหนึ่ง เอาซะก่อน อู้ ดอกใหญ่ ขาอย่างอวบเลย โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง เหงื่อไหลไคลย้อยเลย คาดว่ามื้อแลงฝนคือสิตกนี่ล่ะ โอ้ย พี่น้อง ตื่มกันอีกแล้ว โอ้ย อย่างคักเลย เห็ดนะ โอ้ย อย่างงามเลยพุ้นนะ อย่างงามอวบๆ เป็นตาแกงแซ่บคัก นี่ เพิ่นมีหญ้าพี่น้อง ก็เลยขาอวบขาขาว หญ้าหุ้มไว้ นี่ลักษณะนี้ ขาก็เลยอวบ หม่องนี้ได้ตั้งหลาย คาดว่าสิออกไปหลายเติบอยู่ดอก พ้อกันในเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 เด้อจ้ะพี่น้อง อย่างงามเลยพี่น้องพุ้นนะ โอ้ อันนี้ก็ดอกบักใหญ่คือกัน พุ้นนะ ค่ำมาเริ่มสิมีเสียงเขียดฮ้อง เห็ดอีสานบ้านดุงกับยายพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ โอ้ ดอกนี้ก็คักอีหลี อ้วน ขาใหญ่ ขาอวบ นะ ว้าว ดอกนี้พี่น้อง โอ้ย ขาหักไม้ <coughs> นี่ โอ้ ขาอย่างยาวเลย ขาเห็ดยูคานี่ ยาวแท้ แกงได้คือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ทางนี้แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มาคู่นี้แล้ว คู่นั้นก็ได้หลายเติบ ยายเก็บมาทางคู่นั้น ได้หลายเติบพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดหลายอย่างใหญ่ เกือบครึ่งตาแล้วพุ้นนะ มาหาคู่นี้เติมกัน ที่เกิดอยู่นี่ก็มีแค่สองคู่นี่พี่น้อง มีหลายคู่อยู่แต่ว่าก็บ่เกิด มีสองคู่แค่นั้นล่ะที่เกิด มาลุ้นนำกัน มีได้ตื่มกันจักดอกสองดอกบ่ โอ้ เหงื่อไหลไคย้อย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เอาพี่น้อง ใส่ฝนสิตก มาทางนี้ก็มีหลานชายมาสิดปลา หลานชายของยายเองพี่น้อง ค่ำมาเขียดเริ่มฮ้องแล้วพี่น้อง กลับมาหาทางนี้คือเก่า หาริมเบิ่งว่าสิหลงเหลือยายบ่เห็นบ่ซั่นพี่น้อง เห็นว่าเขียดฮ้อง เห็ดดอกสีม่วงๆ พี่น้อง โอ้ย หัวรถสำนักอันนึง เสียงเขียดฮ้องยามมื้อแลงแล้วเด้อจ้ะ มาเก็บเห็ดแต่บ่ายจนว่าสิค่ำ สองดอกบ้านยังไงพี่น้อง เอาไว้สักก่อน เอาละเด้อจ้ะพี่น้อง หนึ่งอีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดเผิ้งขมพี่น้อง อยู่นำเลาะนาปังของยาย วันนี้ยายก็จะขอจบคลิปเท่านี้เด้อ ฝากคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยาย มาติดตามเบิ่งเห็ดนำยายพี่น้อง เห็ดออกนำนาปัง ยายสิได้หลายได้น้อยส่ำใด สิหมานส่ำใดพี่น้อง มาลุ้นมาตามเบิ่งนำยาย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เข้าบ้านก่อนยายบัดนี้